คำถามต่อไปครับคุณผู้ชมครับจากทาง Facebook นะครับอันนี้ก็น่ารักดี คุณหมอครับผมเป็นหนองในอยู่ครับ เป็นมาหลายครั้งแล้วครับรักษาหายแล้วก็เป็นอีกครับผมยอมรับว่าเวลาเล่าเข้าปากเนี่ยผมก็ชอบไปมีอะไรแบบไม่ป้องกันตัวอยู่เสมอ แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยคุณหมอผมไปหาหมอมาท่านหนึ่ง ได้รับคำเตือนประมาณว่าเป็นหนองในบ่อยๆอะระวังติดเอดส์ง่ายกว่าคนปกตินะ
อืม
ผมก็เข้าใจนะครับ ว่าใช้ชีวิตมันเสี่ยงแต่นี่ หมอขู่ผมหรือเปล่าครับ คือผมตรวจเอดส์แล้วผมไม่พบเชื้อ คุณหมอบอกว่า ถือว่าเราโชคดี
อืม
และแนะนำให้ใช้ถุงยางทุกครั้ง <laughs> ยังไงดีอันนี้
คุณหมอก็เป็นห่วงอะแหละ
เขียนมาบ่นหรือยังไงเนี่ยว่า
<chuckles>
คุณหมอขู่ผมทำไมเนี่ย
จริงๆมันมีการศึกษาที่ชัดเจนมากนะครับว่าถ้าสมมติเปรียบเทียบคนสองคน
ครับ ครับ
คนหนึ่งเนี่ยนะครับไม่มีหนองในอยู่
ครับ
แล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์แบบไม่สวมถุงยางแบบเสี่ยง กับอีกคนเนี่ยเป็นหนองในอยู่แล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์แบบเสี่ยงเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คนที่เป็นหนองในอยู่เนี่ยโอกาสที่จะรับเชื้อเอดส์นะ สูงกว่าเยอะเลยอย่างน้อย3เท่า
3 เท่าเลย 300% นะครับ
ใช่นะครับ
หมอไม่ได้ขู่นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ขู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณหมอที่พูดเนี่ยเขาหวังดีจริงๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับมันเพราะอะไรมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ HIV เนี่ยนะฮะเวลามันเข้าไปในร่างกายเราผ่านพวกเยื่อบุต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปที่เซลล์เม็ดเลือดขาวก่อน
ครับ
เม็ดเลือดขาวมันก็มีหลากหลายอายุนะเหมือนคนเนาะมีทั้งคนแก่คนกลางคนเด็ก
ครับ
เม็ดเลือดขาวตัวอ่อนๆที่เพิ่งสร้างเนี่ย HIV มันชอบเม็ดเลือดขาวตัวอ่อนๆมันเจาะได้ดีกว่ามันก็คล้ายคนเนาะใช่ไหมมันก็จะชอบแบบว่าเม็ดเลือดขาวอ่อนๆที่เพิ่งถูกผลิตเพิ่งถูกสร้างออกมา
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับทีเนี้ยเวลาเราติดหนองในอยู่เนี่ยร่างกายมันต้องตอบสนอง
ครับ
ต่อเชื้อโรค
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยร่างกายเองก็จะผลิตเม็ดเลือดขาวออกมาเยอะแยะเลยก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวรุ่นอ้อๆเนี่ยแหละที่ออกมาทำงานต่อสู้กับเชื้อหนองใน HIV ก็ได้โอกาส
ครับ
อืม
มันก็เห็นปุ๊บก็ชอบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการมีการอักเสบอยู่
ครับ
มีส่งเม็ดเลือดขาวไปที่บริเวณนั้นเยอะๆเนี่ย HIV มันชอบมันก็เลยติดได้ง่ายกว่านะครับ
ค่ะ
3 เท่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการขู่แต่ประการใด
ค่ะเป็นเรื่องจริงเลยแล้วก็ด้วยความ
ครับ
เป็นของจริง
ห่วงใยที่คุณหมอเตือนเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองที่คุณหมอบอกนะคะ
ใช่คุณหมอเขาก็อยากให้สนุกอย่างปลอดภัยแหละใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ เอาเป็นว่าหนองในก็ต้องรักษาไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่สองก็คือใส่ถุงดีกว่าคุณผู้ชมนะครับ
อืม
ครับ
เราก็จะได้สนุกโดยไม่ต้องกังวลไง
ค่ะ
มันจะเป็นความสนุกที่ดีกว่าด้วยนะไม่ต้องมีอะไรกังวลอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่
ป้องกันไว้ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าอยู่แล้วนะคะ
3 เท่าเลยนะติดมากกว่า 3 เท่านะคุณ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เป็นห่วงนะ
ค่ะ
หมอเจออยู่ทุกวันนะครับอันนี้ก็คือคนที่พลาดไปแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ได้ป้องกันแล้วมานั่งเหงื่อตกเนี่ยเราก็รู้สึกเราเห็นใจจริงๆนะเพราะว่ามันเป็น น่าจะกังวลมากๆเลยอะนอนกันไม่หลับเลยเป็นเดือนๆเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้เกิดเลย
ครับ ใช่ ใช่กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม
ค่ะ
รักคืออะไร